รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวคุณภาพที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศจากทีมงานคุณภาพช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้นะครับมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจสังคมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีรวมถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ลงพื้นที่ทำข่าวสารแล้วก็หยิบยกขึ้นมานำเสนอรวมถึงประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนะครับส่วนประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจวันนี้จะมีข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ ที่ห้องประชุมกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุรินทร์ชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในการประชุมอำนวยการติดตามประเมินผลภายใต้งานบริหารจัดการขับเคลื่อนแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนระดับจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพันเอกกิติพงศ์พุทธิมณีรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุรินทร์พันเอกธีรพงษ์โอวาทเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า พันเอกอัครสิทธิ์ปกิรตาหัวหน้ากลุ่มงานนโยบายแผนกการข่าวพันตำรวจเอกศิลปะกายราชผู้กำกับฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมผ่านทางโปรแกรมซูมตามคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นความมั่นคงและนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติกำหนดให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนแผนการปฏิบัติการซึ่งเป็นแผนระดับที่สามที่รับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นความมั่นคงในแผนแม่บทย่อยด้านการรักษาความมั่นคงภายในประเทศและแผนแม่บทย่อยด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาผลกระทบต่อความมั่นคง จากกรณีที่ประเทศไทยได้ถูกลดอันดับการรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์จากทางการสหรัฐลงเป็นอันดับประเทศที่ต้องจับตามองโดยมีข้อสังเกตในเรื่องการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการค้ามนุษย์อย่างจริงจังในทุกภาคส่วนปัญหาบังคับใช้แรงงานและแรงงานข้ามชาติที่เกิดขึ้นในหลายอุตสาหกรรมรวมถึงภาคการประมงรวมทั้งปัญหาการกระทำประมงผิดกฎหมายตามที่ทราบแล้วนั้นจากกรณีดังกล่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหา การทำประมงผิดกฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาประมงผิดกฎหมายและการบังคับใช้แรงงานในภาคการประมงโดยมีพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานคณะทำงานเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจควบคุมเฝ้าระวังการทำประมงโดยมิชอบด้วยกฎหมายเพื่อขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวอย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งได้แต่งตั้งชุดปฏิบัติการตรวจสอบและเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาการประมงเพื่อการบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวและประสานการปฏิบัติร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองประธานอนุกรรมการแก้ไขปัญหาการกระทำประมงผิดกฎหมายได้เดินทางพบปะและประสานความร่วมมือกับสมาพันธ์ชาวประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทยนำโดยนายสามะแอเจ๊โมดอนายวิโชคศักดิ์ลนรงค์ไพศรี นายเจริญโตอีแตและพี่น้องประชาชนชาวประมงพื้นบ้านที่กลุ่มอนุรักษ์ประมงพื้นบ้านบ้านในทุ่งอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชในการต่อต้านการกระทำประมงผิดกฎหมายเพื่อดูแลทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืน
แล้วใครเป็นผู้กระทำความผิดนะเพราะฉะนั้นวันนี้
มูลนิธิปอเต็กตึงนำโดยนางสิริกุลโอภาสวงศ์กรรมการและเลขาธิการเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายจารุวัฒน์คุณัฐานนท์กรรมการและเหรัญญิกนายนิพนธ์ลีละสิธรกรรมการร่วมในพิธีมอบทุนการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาและทุนทุกระดับปีสุดท้ายทุนสัญจรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่เยาวชนที่ประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในพื้นที่ภาคใต้ หก จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดตรังสงขลานครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีพัทลุงและกระบี่รวม สองร้อยหกสิบห้า ทุนรวมเป็นเงิน สองล้านสองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเพื่อสนับสนุนให้เยาวชนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมตามมุ่งหวังเติบโตพร้อมมีวิชาความรู้สร้างอนาคตของตนเองและครอบครัวเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติอีกทั้งยังเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งในปีนี้มูลนิธิกำหนดให้มอบผ่านทางระบบออนไลน์โดยมีบุคลากรจากสถานศึกษาและเยาวชนจากสถาบันต่างๆร่วมพิธีรับมอบผ่านทางระบบออนไลน์การมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิปอเต็กตึงแบ่งเป็นการมอบทุนระดับชั้นประถมศึกษาทุนต่อเนื่องในทุกระดับชั้นและทุนทุกระดับปีสุดท้ายมอบณที่มูลนิธิทำการปอเต็กตึงกรุงเทพมหานครรวม สองพันสามร้อยสามสิบหก ทุนและมอบทุนการศึกษาสัญจรในระดับชั้นประถมศึกษาและทุกระดับปีสุดท้ายให้แก่สถาบันการศึกษาในภูมิภาคโดยมูลนิธิได้มอบให้กับเยาวชนในพื้นที่ภาคใต้รวม สองร้อยหกสิบห้า ทุนรวมทุนการศึกษาที่มอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สิบหกล้านเก้าแสนสามหมื่น บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดบ้านศิลปินด้านผ้าไหมแพรวาที่ผ่านการคัดสรรมาเป็นขุนพลแห่งผ้าไหมแพรวาราชินีแห่งไหมการันตีฝีมือและคุณภาพผ้าไหมแพรวาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ผ้าไหมแพรวาส่งเสริมบุคลากรทรงคุณค่าอนุรักษ์สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่สานต่อมรดกล้ำค่าผลิตภัณฑ์โอท็อปผ้าไหมแพรวานายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์มอบหมายนายสุภสิทธิ์กเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดบ้านศิลปินโอท็อปกาฬสินธุ์สามแห่งที่ตำบลโนนศิลาอำเภอสัสขันธ์หนึ่งแห่งตำบลดินจีอำเภอคำม่วงหนึ่งแห่งและตำบลโพนอำเภอคำม่วงหนึ่งแห่งโดยมีนายอุทัยสิงห์ทองพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยส่วนราชการภาคประชาชนนักท่องเที่ยวและสื่อมวลชนทุกแขนงเข้าร่วมงานภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดทั้งนี้บรรยากาศในการเปิดบ้านศิลปินเป็นไปด้วยความคึกคักสีสันอยู่ที่การจัดนิทรรศการผ้าไหมแพรวาลวดลายสีสันสวยงามแต่ละผืนมูลค่า ห้าถึงหก หลักโดยเฉพาะที่บ้านศิลปินแห่งแรกที่บ้านม่วงคำเลขที่ เก้าสิบ หมู่ที่ สอง ตำบลโนนศิลา อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นบ้านของนายวิทยวัฒน์โสภารักษ์ทายาทหม่อนไหมที่มีความสนใจในงานทอผ้าแพรวามาตั้งแต่อายุ เก้า ขวบโดยเปิดบ้านศิลปินครั้งนี้ได้จัดนิทรรศการเกี่ยวกับผ้าไหมแพรวาเริ่มจากขั้นตอนการย้อมสีที่ได้จากวัสดุธรรมชาติขั้นตอนการทอและผลิตภัณฑ์ผ้าไหมแพรวาหลายเฉดสีหลายลายซึ่งได้รับความสนใจจากทุกคนเป็นอย่างมาก ความคืบหน้ากรณีเพื่อนบ้านบุกยิงจ่าสิบเอกเรวัตเปลืองช่วยอายุ ห้าสิบเก้า ปีเป็นอดีตสารวัตรทหารเสียชีวิตคามานั่งหินอ่อนบริเวณคอกเลี้ยงไก่ชนเมื่อวานนี้นายประมุขจิตจันทร์อายุ สี่สิบเก้า ปีหรือดำผู้ต้องหาได้เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วพร้อมอาวุธปืน เก้า มม ซึ่งเป็นปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนำมามอบให้กับตำรวจด้วยโดยถูกแจ้งสามข้อหาคือฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควรล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานายประมุขผู้ต้องหาซึ่งถูกส่งตัวดำเนินคดีที่สภ.เมืองสงขลาได้รับการประกันตัวออกมาแล้วโดยญาติได้ยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสด หกแสน บาทในการยื่นประกันตัวออกไปโดยเหตุผลที่ผู้ต้องหารายนี้ได้รับประกันตัวออกไปเนื่องจากได้เข้ามามอบตัวเองและได้นำทั้งอาวุธปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุมามอบให้กับตำรวจรวมทั้งมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งไม่มีพฤติการในการหลบหนีจึงได้ให้การประกันตัวออกไปในชั้นพนักงานสอบสวนผู้สื่อข่าวได้สอบถามความคิดเห็นเรื่องผู้ต้องหาที่ได้รับการประกันตัวออกไปโดยพ่อของจ่าสิบเอกเรวัตบอกว่าไม่น่าจะให้ประกันตัวเพราะเป็นคดีที่โหดเหี้ยมยิงโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและมีความอาฆาตเกรงว่าหากได้รับการประกันตัวออกมาญาติพี่น้องหรือพยานจะไม่ปลอดภัยและจะมายุ่งเหยิงกับพยานและต้องอยู่อย่างหวาดระแวงโดยหลังจากนี้จะรวบรวมญาติพี่น้องยื่นเรื่องคัดค้านถอดถอนการประกันตัวดังกล่าวต่อไป ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราช ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี พลอากาศตรี สุพิชัย สุนทรบุระ รองเลขาธิการพระราชวัง ห้า เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมเพิ่มศักยภาพ และการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่การปฏิบัติ โดยมีนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้เข้าฝึกอบรมเข้าร่วมโครงการทั้งนี้พลโทสมบัติธัญวรรณ นายทหารปฏิบัติการพิเศษ สำนักงานฝ่ายปฏิบัติการพิเศษ หน่วยบัญชาการ ถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ และดร.วิวัฒน์ ศัลยกำธร ประธานมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ เป็นวิทยากร การฝึกอบรมเพิ่มศักยภาพและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติ ตามโครงการโคกหนองนา สัปปายะ และรมณียสถาน ศูนย์ปฏิบัติธรรม สมเด็จพระสังฆราช พระปฐมบรมราชโองการ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป สะท้อนถึงพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวพระราชดำริต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางตามรอยพระราชปณิธาน สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สร้างความผาสุกแก่ประชาชนและประเทศชาติ ร้อยตำรวจเอกประมาณภูลศิลป์ รองสารวัตรสอบสวนสภ.บางคล้า รับแจ้งเหตุไล่ยิงกันจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ที่เกิดเหตุบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ฉะเชิงเทรา ซึ่งชุดสืบสวนได้นำตัวนายปิยพงษ์พุกศรอายุ สามสิบห้า ปี พักอาศัยอยู่ในตำบลหัวไทรซึ่งเป็นผู้เสียหาย เพื่อมาดูจุดเกิดเหตุ และให้การกับเจ้าที่ว่า ตนเองได้ขับรถจักรยานยนต์ ยี่ห้อ ฮอนด้าเวฟสีดำแดงหมายเลขทะเบียน กไก่ทอถุง แปดศูนย์ห้าเก้า ฉะเชิงเทรา มาพร้อมกับแฟนสาวที่ตั้งครรภ์ได้ หก เดือน ซึ่งกำลังจะไปส่งแฟนสาวที่บ้านในพื้นที่อำเภอราชสาร ระหว่างทางตรงจุดเกิดเหตุ หน้าถนนมหาวิทยาลัยราชภัฏ ผู้ก่อเหตุได้จอดรถยนต์เก๋ง ยี่ห้อโตโยต้ายาริสสีดำ หมายเลขทะเบียน กไก่ททหาร สามเจ็ดสี่ สระแก้ว โดยทราบว่าผู้ก่อเหตุชื่อว่านายสันติสุขใจฮวบ ไม่ทราบอายุ จอดรถยืนดักรออยู่ เมื่อตนเองกับแฟนสาวได้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาตรงจุดเกิดเหตุดังกล่าว ผู้ก่อเหตุได้ชักปืนออกมายิงทางตนกับแฟนสาว โชคดีที่ไม่โดน ก่อนที่จะรีบขับรถจักรยานยนต์หลบหนีมาตามเส้นทาง หลังมหาวิทยาลัยราชภัฏจนมาถึงเขตอำเภอราชสาร ซึ่งผู้ก่อเหตุได้ขับรถไล่ติดตามมาทันและใช้ปืนยิงซ้ำจนไปโดนแฟนสาวที่ท้องหกเดือน กระสุนเข้าที่บริเวณชายโครง ทราบชื่อผู้ได้รับบาดเจ็บคือนางสาวกนกวรรณ นากร อายุ สามสิบห้า ปี ก่อนที่จะขับรถหลบหนีไป ล่าสุดเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันเดียวกัน นายสันติสุขใจฮวบ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ผู้ก่อเหตุ ได้ติดต่อขอมอบตัวที่สถานีตำรวจภูธรบางคล้า ซึ่งผู้ก่อเหตุได้รับสารภาพว่าที่ก่อเหตุไปเพราะว่าก่อนหน้านี้ในอดีตนั้น นายปิยพงศ์พุกสอนได้เคยข่มขืนแฟนสาวของตนเองทำให้นายปิยพงศ์ได้ถูกดำเนินคดีจำคุก สี่ถึงห้า ปี หลังจากที่นายปิยพงศ์ได้พ้นโทษออกมาก็พยายามที่จะมาหาเรื่องผู้ก่อเหตุ เพราะโกรธแค้นที่มีการแจ้งความดำเนินคดีจนต้องโทษ ซึ่งตนเองก็เจ็บแค้นจึงได้ก่อเหตุไป เบื้องต้นตนเองตั้งใจที่จะยิงนายปิยพงศ์ไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงแฟนสาวทำให้ได้รับบาดเจ็บ ภายหลังเข้ามอบตัวเจ้าที่ได้นำตัวผู้ก่อเหตุไปที่ตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อทำประวัติผู้ต้องหา พร้อมทั้งเก็บคราบเขม่าวดินปืนก่อนที่จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ที่วัดมณีวงศ์ ตำบลดงละคร อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก พระครูปริยรัตนานุกูล หลวงพี่ต่อ ประธานมูลนิธิวังรัตนมณีมหานครบาดาล นคราชราชา ได้มอบข้าวสารหอมมะลิถุง ห้า กิโลกรัม จำนวน สองพันหกร้อย ถุง ซึ่งข่าวนี้มอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตตำบลดงละคร อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก มีทั้งหมด สิบสาม หมู่บ้าน หมู่บ้านละ สองร้อย ถุง รวม สองพันหกร้อย ถุง พระครูปริยรัตนานุกูล หลวงพี่ต่อ ได้มอบหมายให้ไวยาวัจกร และคณะกรรมการวัดเป็นตัวแทนมอบข้าวสาร โดยมีนายชัยวัฒน์โชติธรรม กำนันตำบลดงละคร พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้ง สิบสาม หมู่บ้าน เป็นตัวแทนในการรับมอบเพื่อนำไปแจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่รับผิดชอบ โดยหลวงพี่ต่อตั้งใจจะมอบข้าวสารช่วยเหลือประชาชนทุกครัวเรือนและทุกตำบลในพื้นที่จังหวัดนครนายก ซึ่งจะประสานผู้นำชุมชนให้เข้ามารับอาทิตย์ละหนึ่งตำบล ซึ่งหลวงพี่ต่อมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนต้องได้รับข้าวสารกันทุกตำบลดังที่ตั้งใจไว้ ที่สวนนงนุชเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้ให้การต้อนรับ นายฮกซอพวน เอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยได้เดินทางมาเยี่ยมชมสวนนงนุชพัทยาและมอบสิ่งของที่ระลึกให้กับคุณกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้พาชมมะพร้าวทะเลที่สุกพร้อมกันจำนวนสามลูกโดยทำการปลอกมะพร้าวทะเลสุกเพิ่มอีกสามลูกพร้อมกันโดยต้นมะพร้าวทะเลต้นที่สุกในวันนี้เป็นต้นที่สี่มีอายุประมาณสามสิบสองปีเคยสุกในต้นเดียวกันมาก่อนแล้วจำนวนสามลูกพร้อมกันต้นนี้ได้นำมาปลูกเมื่อวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสองต้นกล้าอายุประมาณเก้าปี มะพร้าวทะเลต้นนี้มีความแข็งแรงสมบูรณ์ผลดกและมีผลขนาดใหญ่มากทั้งต้นมีผลทั้งหมดยี่สิบแปดผลเก็บไปแล้วสามผลและเก็บในวันนี้อีกสามผลพร้อมเตรียมนำไปขยายพันธุ์นายกำพลกล่าวว่าปัจจุบันสวนนงนุชพัทยามีต้นมะพร้าวแฝดหรือมะพร้าวทะเลอยู่ในความดูแลจำนวนสามสิบหกต้นเป็นต้นตัวผู้สี่ต้นและต้นตัวเมียเจ็ดต้น ต้นที่ยังไม่ทราบเพศอีก ยี่สิบห้า ต้น ซึ่งอนาคตมีแนวโน้มที่จะมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามมูลค่าต่อผลมะพร้าวแฝดหนึ่งลูกจะมีราคาอยู่ที่ประมาณแสนบาท และที่เป็นต้นกล้าราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนถึงห้าแสน บาท ในการนี้หลังจากชมการปอกมะพร้าวทะเลที่หายาก คณะท่านทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยได้เดินทางขึ้นเขาบันไดเลิก ร่วมปลูกต้นลำดวน ต้นไม้ประจำประเทศกัมพูชา ในสวนลูกขชาติ ที่สวนนงนุชพัทยา ได้ดูแลและจัดหาพันไม้หายากมารวบรวมไว้ที่สวนแห่งนี้ เพื่อเป็นมรดกของชาติต่อไป เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการข่าวกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม นำโดยร้อยตำรวจโทไกรสอนล่องลอย หัวหน้าชุดสนธิกำลังชุดสืบสวนตำรวจท่องเที่ยว ชุดวิเคราะห์ข่าวบกสสภาคเก้า ทหารมทบสี่สิบสอง สำนักการข่าวกรมน เจ้าหน้าที่กกหก บกปทส เข้าตรวจค้นภายในขนำบ้านไม่มีเลขที่ ตั้งอยู่ที่ริมทางรถไฟหมู่ที่ห้า บ้านไร่ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งลักลอบขายยาเสพติดจับกุมนายอิทธราศรีปานหรือออฟอายุ สามสิบหก ปี พร้อมยาบ้า สี่ร้อยสิบเก้า เม็ด ยาไอซ์ หนึ่งจุดห้า กรัม อุปกรณ์ในการเสพ หนึ่ง ชุด โทรศัพท์มือถือ หนึ่ง เครื่อง โดยยาบ้าและยาไอซ์ใช้วิธีซุกซ่อนไว้ทั้งในเครื่องปั่นผลไม้ และในเครื่องปั่นไฟและใต้เบาะนอน จากการสอบสวนทราบว่าสั่งยาบ้าและยาไอซ์มาจากนายวีรพงศ์อิสโรหรือบ่าว โดยสั่งยาบ้ามาครั้งละ หนึ่ง ชุด จำนวน สองร้อย เม็ด ราคา สองพันแปดร้อย บาท ทั้งนำมาเสพเองและแบ่งขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ แถวละ สิบ เม็ด สามร้อย บาท ล่าสุดสั่งมาเมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา ตำรวจจึงควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนนายวีรพงศ์ที่ถูกซัดทอดว่าเป็นเอเย่นขายยาเสพติดให้เจ้าที่กำลังเร่งติดตามจับกุมตัวต่อไป ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกัน คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันเลยนะครับผ่านทาง สี่ ช่องทางหลัก ช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์นะครับและช่องทางที่สี่ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ฝากคุณผู้ชมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการที่จะลงมาที่นำข่าวสารดีๆเพื่อมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ